พี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่นี่มันอีหยังนี่เบ้า ขาหมูยักษ์ pork knuckle เห็นบ่ <laughs> ขาหมูเยอรมัน อันนี้มันเป็นขาหมูเยอรมันเลยนี่ขาหมูออสเตรเลีย Hello, welcome everyone, how are you? For me, I'm okay every day. Come eat this one with me. Pork knuckle. Pork knuckle come from Germany, but this one come from Australia, Melbourne. Come eat with me, everyone. I just make finish cooking myself, make never self. Can I try first? Crunchy or not crunchy? สิลองมันก็มันกรอบซ้ำใด เลือดสมันจันนะฟินมาก กินน้ำจิ้มก่อน เลิก ลุยได้บัดที่นี่ เขากองใหญ่คือเก่า แต่ว่าเขาบ่เต็มกองคือเมื่อวานนี่เด้ เห็นบ่ มองเห็นชัดบ่หมูบัง อันนี้เขาเย็นเหลียเมื่อวานนี่นี่บ่เหลียบ่หลายก็เลยมาหนึ่งอุ่นอุ่นหนึ่งกิน เดี๋ยวเราขอกินน้ำก่อน เชียส แฟนคลับมุกเพิ่นว่าข่อยบ่มีสปอนเซอร์เอามาเฮ็ดหยังสปอนเซอร์นี่ข่อยบ่กินข่อยกินกระทิงแดง <laughs> ข่อยบ่กินสปอนเซอร์นี่นะข่อยกินกระทิงแดงที่มากินนำกัน กินเมื่อหนีตาข้างเมื่อคืน เลือดสแมนแตน เลสบู เลสบูเลสบู นี่เลสบูแฟนคลับ say I not have sponsor เลย but I not take sponsor because I don't want, I not drink sponsor. <laughs> I drink Red Bull. <laughs> I just joking. <laughs> That sponsor mean the people support me for this, for that, for the company something. But I just speak for funny, not be serious, okay? Red Bull. If I didn't finish this one นะ I cannot sleep tonight. <laughs> มันมากินน้ำกันมาที่นี่ลุยเลยพี่น้อง เดือดสมันแตนเลย เบ้าเข่าไปไหมเขาเย็นเนี่ยมาอุ่นเขาที่มันเหนียวว่างนี่ พุ่นอะงามคือเก่าเห็นบ่งามคือยายชมพู่เลยไอขึ้นหวนหวน เขาตาหัวควายน่ะ มาป่ะที่นี่มามาเดี๋ยวจะปิดเข่าก่อนปิดเข่าก่อน ปิดข้าวก่อนนะจ๊ะ เลือดสมันแต่งเลย จำน้ำจิ้มก่อน จะไปเห็นน้ำจิ้มเนาะ น้ำจิ้มก่อนแต่ผักก็มี เลยสมันแต่เลย เบา เอาบ่เอาจากอันบ่จังน้อยบ่ เอาไปพากันยิงแท้ เอาแน่เห็นว่านี่ เห็นว่าข่อยผู้ให้ก็กินน้ำข่อยนี่ กรอบ เลยสมัยนั้น มองเห็นข่อยบ่ มันมองเห็นตั้งแต่หมูบ่ มองเห็นคนงามหรอ เลือดครับ เบา กรอบครับ เลิศ ตาแซ่บค่ะ แม่ไม่สิ แซ่บ แซ่บ ซีนมัน แดงจ้อยบอย แซ่บ เลิศ เขาจะซีนเขาจะบังขออนุญาตล้างทำเขา ห่อนเลยนี่ นั่นน่ะ มันมีฮอต ซีนมันใหญ่ ฮ้อนเฮ็ดไหนเนาะบัด ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ออกไปได้หรอกพี่น้องมันฮ้อน I want to take out. I cannot, too hot. Cannot take out. I don't have knife. ไม่มีดไม่ได้มีดมา เนาะมีดมาปาดเนาะ เดี๋ยวสมจันนะ แล้วต้องนอนละมื้อแลงกินกระทิงแดง รู้สึกมันจัน มั่งไทยไปเลี้ยงเรียนจ้ะมื้อนี้มันหยังมื้อนี้มันจันทร์เนาะมื้อนี้มันจันทร์ มันจันทร์ที่เท่าไหร่ น้องไทยไปโรงเรียนนะคะ อันนี้ซีนมันเนี่ยมันแดง ไม่อยากเลยเปื่อยค่ะโอ้ ฮ้อนฮ้อน เป็นอะไรเป็น ซีนมัน ซีนมันเปื่อยดีเด้สิบอกให้ แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ เลยสมจัง มันแซ่บ อันนี้ซีนมันนี่หมูมันใหม่เห็นปะมันไม่ใหม่แต่มันกรอบมาอันนี้ซีนบางทีมันบ่ กรอบ มันกรอบกับอันนี้มันนี่มึง บ่อยากผัก แซ่บ เลิศ แซ่บ ไปพระเจ้าเห็นทั้งนี้แล้วค่อยสิเว้ยนี่พระเจ้าเบิ่ง เคยมาเรา for you you can see นี่เห็นด่ะ มันเอียวเห็น แซ่บ เลือดแซ่บเลือดแซ่บ หนังมันกับสิ้นเนาะ นี่หนังมันนี่สิ้นเนาะ มากินรวมกันเลยแบบนี้ แซ่บค่ะ เลิศค่ะ กรอบค่ะ แซ่บ กัน หิมะหิมะ แฟนคลับถามว่า หิมะหิมะแปลว่าอย่างกัน แปลว่า come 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 eat with me อีสานใจหิมะหิมะ come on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  come come หิมะมา eat นำกันมากินด้วยกันมากิน eat eat me กินด้วยกัน come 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 on หิมะหิมะสิแหม มา มาคันมันภาษาแท้ภาคกลางก็ มามาค่ะมามากินด้วยกันนะครับมามามาเห็นไหมเป็นชื่อเด่นป่ะ นะมันอร่อยนะคะ กินด้วยกันเลยนะคะเห็นบ่มันเป็นเส้นเป็นสายเนี่ยเห็นบ่ ล้ำแต่ไหนแต่มันเป็นเส้นเลยนะเห็นก็ น่ะ หมูอะ เลิศเหมือนกันเลย เลิศ มากรอบซ้ำไหม หักแตกโป๊ะเลย แล้วก็ อากาศครึ้มๆ ให้ถูกมือนะมันไหมมันติดมือไหม มันเจ็บไหม ฝนจะตก เดี๋ยวเป็น เลือดสมันจัดเลย นี่จิ้มจิ้มเลยนี่ ไม่จ้ะ พริกไอโฟน กรอบ หนังมันฉันกรอบไหม ว่าหนังได้ปะขาหมูป่ะ โอ้ยของนี้ไปแล้วมึง โอ้ย โอ้ย เลือดมันแต่เนี่ย กรอบ ก่อนไหนก่อน โอ้ยบนเนื้อมัน เนื้อมัน พ่อใหญ่ในห้องคอม พ่อใหญ่กินข้าวแล้ว โอ้ย ต้องใช้ตำเบียน ที่บ้านสองเถ่า หน่อย เลิศ หนาเบา มันมองแสบมันเห็นปะ เออมันมองขาตุยมันแหมมันแสบด้วยที่บอกไง นี่มันออกมาได้ดอกนี่มันปีเอ็นพร้อมนี่มันฮ้อน ฮ้อนนะคะมันฮ้อนเอาออกมาไว้ให้มันเย็นนี่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังได้นี่ที่แกะนี่ แบบ แขวข่อยหักคุณน้อง กรอบเพิ่มไหม ปาดที่ทุก เป็นตะไน เหลือสมันจังนะ เดี๋ยวไปถึงหนาก่อน โอ้ตกไปหมด นึกว่าแก้วอ้นนึกว่าถ้วยปนสิล่มใช่ของล่มใช่ถาขานี่มันซุ่นไหม ก็ตอนมาตาทั้งนี้เนาะ ตกใจหมดมาแล้วหมดเอ้ย อันนี้มากินเข่าเลยพี่หน่อยกินเข่าปั่นเดียวเดียวอยู่นอน เออแต่มันกันเลย กรอบครับ แค่เขาบ่หักมันนี่บ่มีหรอก เพิ่มหักเด้อแขวเออ แต่หย่ำในบักขามคักก็มีหรอกเนาะ แบบบ่ว่า มันกรอบมัน เลยมันแต่ เห็นบ่ มักแหน่น แซ่บ ก็จะไม่แต่ ก็เลิศแต่ Magnificent. Magnificent. Perfect. The splendid. นี่คันสิ เบา ออกมาไหมออกมา นั่งกินเบิดมือก่อน ลูก Big pork knuckle very big เบาบ่มันหัวหมูเด้อนี่จ้ะขาหมูเด้อนี่ พูดน่ะเบา คิดฮอดหมาหน่อยชี้หน้าข่อยเด้ เนี่ยกระดูกใหญ่ๆสิหมาหน่อยชี้หน้าข่อยมักคักไหม โอ้ยอยากมีมีดเด้เนาะมีดมาปาดเห็นบ่ข่อยเฮ็ดมันเย็นไงได้กินง่ายๆไงที่เอาออกมาเนี่ยว่ามันหยังเด้ เอ้ย I take out because I want the cool down little bit so I can eat easy. Too hot, too hot, too hot, cannot eat. Too hot. I eat this one first. Come here, in here. มีไหม Eat this one first. รู้สึกมันจะ cold today, very cold. The weather very cold. หนาวหนาวก็อีกมืดครึ้ม เอาเงียบอะ ต้องหาว่าเสียงจุดกระโพก ตุ่มต่ำตุ่มต่ำตุ่มต่ำเนาะคนหลัง ไปจุดกระโพกได้บาททีนี้ โพกเลย จำเลยนะจำน้ำจิ้มนะคะ ก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง เอ้า นี่ก็ปิ้งแดงค่ะ แซ่บไม่จะบอกมันหวาน แฟนคลับคนคนบ่ฮู้กับสิว่าเบียร์บ่แม่นยายชมพู่บ่กินเหล้าบ่กินเบียร์จ้ะ กินกับทิ้งแดง กระทิงแดงกินอยู่แต่ผมบ่ได้กินซุมื้อเด้ กาแฟก็บ่กิน ชากะ ปีหนึ่งสิพออยู่ดอกจัก 3-4 เที่ยบ่มักนะจ้ะบ่มักกิน เข้า แซ่บ มันเลิศ บอกได้คำเดียวเลิศ ผักนี่ขโมยกัน กินเก่งแต่ผักนะ แซ่บเนี่ย ขาอ่อนมัน กรอบผัก กรอบ ก็สมแต่ มันไม่มี เส้นข่อยบ่ไม่มี เลือดไหล ก็ได้รับตากิน คือจังตักติงงัวหน่อยปะ เงี้ยตักติงงัวหน่อย เนาะ กระดูกอ่อนน่ะ ทำไมก้อนไปเรียนหน่อยนะ ตีหางงัวควายออกลูก ผมนั่งเฝ้า ตะแกตักติง พวกแกเป็นที่ขอบปะมากระดูกอ่อนยางบน แขวกับชี้กัน ก็มานั่งเฝ้าตีหาตะแกตักติงถ้ามาเอาน่องงัวน่องควาย คันว่ามานั่งเฝ้ามัน แม่มันจะกินน่องมันหมดมันจะไม่ได้ต้มใช่ไหม คันย่ำไหนงัวควายออกลูกนี่โอ้ สบายเลยเพราะอย่างว่าได้กินอาหารดีก็คือน่องงัวน่องควาย นี่จ้ะ บอกให้อาหารล้ำเลิศประเสริฐศรี ใช่ไหมที่อยู่พะเยาน่ะก็ได้กินอยู่นะ น่องงัวน่องควายนี่ไปซื้อที่กาดแม่ตำ ซื้ออยู่กาดแม่ตำมันมีขายเจ็ดนัก สมัยเมื่อ20 ปีที่แล้วนะ รสสมันแต่นเลยพี่น้อง เอ้าก็สิดูเห็นปะ มันเหลือน้อยเดียวไงวะ กุ้งแดงสุดยอดเลย เลิศสมันแต่ เลิศนะคะเลิศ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  เลิศสมันแต่งเลยนะคะ อันนี้มองอันขีดมันเนี่ย เนาะ กรอบปะ ขีดมัน มองไปยังกี่ไหม มันเป็นเศร้าหอน กรอบมันแซ่บ เลิศ เนาะ เลิศมาก แบบ เบา สุดยอดเลย ลูกแม่สอนอ่ะโอ้ยน้ำไปน้ำมาขอกินนะ ลูกแบบกับแบบเอง ต้องกับแบบนึงจะเพิ่มพักกันหนีเด้อรอน้ำก็แป๊บนึง มาเร็วมาเร็วโอ้ยเอาน้ำมาพี่น้องใส่พวกเจ้าบ่ได้เอาอันนี้ก็ลง น้ำเย็นบริสุทธิ์เลยเนี่ยเอาอย่างนี้ เลิศมันแต่งกินตัวเลยบาดทีนี้ โอ้ไม่เป็นกินต่อกินกระดูกหมูกินอันนี่กินหมู กินหมูไอ้ผัก pork knuckle มันข้าวกะหล่ำปีแล้วแซ่บ นี่หวาน แต่บ่ค่อยกรอบ คือจัง ขับติดกันไง ขับติดกันไงนั่นกรอบ มันบ่ค่อยกรอบ เขาจะปั่น ก็กินหลายดอกหน่อยๆดอก โอ้ทราบ เขาไปได้เขาเย็นได้เนี่ยมาอุ่น เหี้ยเนาะงามบ่ มันเดียววัน หนึ่งเต็มกล้องไหม เหลือหน่อยนะกินคักกินแหน่กินนี่ดีเลยมันว่าเลยเลยพี่น้อง